Pretend I'll be chasing colors.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมคิวเลอร์เซซีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาเล่นการวิ่งคนรวยกันนะครับ โอเคครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ทุกคนอาจจะงงนะครับทำไมผมมีตังค์เยอะนะครับ ผมเล่นมาล่วงหน้านะครับ โอเคนะครับ อุ้ยผมกลายเป็นคนจนแล้วไปเอา ตู้เซฟมาครับใน TikTok ได้ตังค์ อันนี้แล้วก็มาเก็บตังค์ครับ โอ้ ตอนนี้กลายเป็นคนรวยแล้วนะครับ กลายเป็นไฮโซแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยเล่นบิตคอยนี่เล่นบิตคอยจน เล่นบิตคอยดอทคอยชนะ แล้วก็ได้มาเป็น billionaire นะครับ ผู้หญิงคนนี้ช่างโชคดีเลยขนาดนี้ มาเล่นลิงเกดิตนะครับ แล้วก็เก็บตังค์เก็บตังค์อุ้ยเผื่อไปกินเหล้าไม่ดีเลย เล่นบิตคอยไม่นะ ผมแพ้ โอเคตอนนี้ผมมีพอกินพอใช้นะครับ เย้ผมชนะนะครับ อันนี้ กลายเป็นคนรวย กลายเป็นไฮโซนะครับเก็บตังค์ยังมากๆเรียนต้องเรียนนี่กลายเป็น billionaire เลยนะครับ ดีไฮโซ เคยเต้นเต้นเต้น โอเคนะครับ วิ่งต่อไป อย่าอย่าอย่าโอ้เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยในการเก็บแบบรัวๆแบบเมื่อกี้ โอเคชนคนรวยได้ตังค์ ในชีวิตจริงอย่าหาทำนะครับ มันไม่ได้นะครับชนคนรวยจะมีเรื่องนะครับ บางทีก็ไม่มีเรื่องครับ บางทีบางคนนี่มีสติสัมมาชัญญะไม่เถียงใคร นี่เป็นแบบไฮโซ เอ้าแล้วก็เล่นผิด นี่ผมกลายเป็นคนจนเลยไม่ เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ โอเคตอนนี้พอกินพอใช้ จะไปเที่ยวดีไหมไม่เอา ต้องเก็บออม นี่ครับเก็บตังค์ อุ้ยอุ้ยเก็บไม่ได้ เก็บไม่ทัน โอเคชนคนรวยได้ตังค์แล้วก็กลายเป็น billionaire ไม่ใช่ billionaire millionaire โอเคครับ แล้วเลือกเกมหรือเล่นหรือเรียนต้องเรียนเอาวัคซีน ไปฉีดวัคซีนเสียตังค์ไม่ใช่เหรอ ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่เคยฉีด โอ้ชนคนรวยทีนึงกลายเป็นคนรวยเลย ในชีวิตจริงอย่าหาทำครับ โอเค เก็บตังค์รัวๆ ไม่เล่นบิตคอยนะครับ ไม่ใช่บิตคอย ดอทคอย โอเค เริ่มกันต่อ โอเค กลายเป็นแบบคนพอกินพอใช้ เลือกโรงเรียน โอเค เอาตู้เซฟ นี่ผมโง่ปะเนี่ย อันนี้ เลือกแล้วนี่ก็ต้องเลือกอย่างเดียว แล้วก็ไปชนซับสองทำไม ชนคนรวยนึงกลายเป็นคนรวยเลย ไม่ใช่คนรวย อันนี้เรียกว่าไฮโซ โอเคครับ rich ก็รวยแหละครับ โอเคเป็นคนรวยแล้วก็ได้ ในการถ่ายรูปมา แต่บางทีก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องเลือก โอ้ นี่เป็น rich เป็นไฮโซนะครับ นี่เป็น millionaire เนี่ย เลือกเก็บออม เย้ อุ้ย เออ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  นี่กลายเป็นคนรวยแล้ว โอเค ชวนคนรวย ชวนคนรวยแล้วได้ตังค์ โอ้ แหกกฎมาก แหกกฎฟิสิกส์ของโลกมาก โอเค ชวนคนรวย ในชีวิตจริงอย่าหาทำครับ ผมย้ำเลย โอเค เก็บตังค์ เก็บตังค์ โอ๊ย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 เอ้าชวนคนรวยไม่ได้ เนี่ยครับ มันจะมีโอกาสอยู่น้อยนิด เก็บตังค์30 บาทในเกมนี้เหมือนเป็นแบบ30 ล้านนะครับ อะไรก็ไม่รู้ ที่30 ล้าน 300ไม่ก็3,000ครับ โอ้ ชนโจรแล้วโดนปล้น โอเค ต้องเลือกโรงเรียนมากกว่าปาร์ตี้ โอเค เก็บตังค์ เก็บตังค์ บิตคอย เอ้า ไม่ได้ โอเค อันนี้ขึ้นสู่ดวงจันทร์ อ้าว เล่นพลาด ทั้งทำงานครับ ไม่ชิลครับ โอเค โอเค เล่นโชว์สักหน่อย โอเค มา อะไรก็ไม่รู้ครับ ผมไม่เคยใช้ เอ้า เล่นพลาด ถ้าเล่นได้นะ ได้เงินเยอะเลย โอเค เป็นคนพอมีพอกินครับ ตอนนี้ อันนี้ต้องเลือกแล้ว ต้องเลือกโรงเรียนมากกว่าปาร์ตี้ นี่ไหนนี่ไหน โอเค นี่เนี่ยเก็บตังค์เก็บตังค์ ทุกคนรวย โอ้ เสียดายไม่ได้ ไม่ได้ millionaire ชนตรงอ้าวไม่ได้ชนเล่นอันนั้นก็ไม่ได้ โอ้ เป็นผู้หญิงที่ดวงซวยจริงๆผู้หญิงคนนี้ ก็ดวงซวยหมดเลยตั้งแต่แรกแล้วก็กลายเป็นคนรวย สตาร์ตี้ สักครู่สักครู่ โอเค เก็บตังค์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  เคยเป็น rich นะครับตอนนี้ โอเคชนะอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะลองดองแบบไม่เอาอะไร ไม่เอาตังค์ครับ โอเค โอเค ถ้าสมมติว่าผมเอาอีกรอบผมก็น่าจะแพ้ใช่ไหม อ๋อ ผมแพ้ ถ้าผมเป็นคนจนมากๆล่ะ อ้าว แจ็คพอตหน่อยก็ตอนนี้จะได้เป็นคนจนไหม ไม่ต้องหรอกครับ ลองมาเล่นกัน ให้ผมเป็นคนจากคนรวยกลายหวนสู่คนจนนะครับ โอเค เป็นคนจนนะ โอเคครับ คนจนก็ไม่ได้อะไรครับ ไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรเลยด้วย ไม่ดี ต้องเก็บออม โอเค นี่กลายเป็นไฮโซ ตั้งเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ โอเค มาให้คนรวยถ่ายรูป แล้วก็ได้ตังค์นะครับ ก็ไม่รู้คืออะไร นี่ เต้นโชว์ อ๋อ เสื้อผ้ายังเลือกไม่ได้นะครับกะว่าจะเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อย เอื้อ เอื้อ ไม่นะ เก็บตังค์เก็บตังค์ไม่ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย